สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มื้อนี้บ่ได้เดินทางไกลเด้อค่ะ ตื่นสายเมื่อยอ่อนแอแลอ่อนแอแล
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านสู่ผู้สู่คนครับผม
มา เห็ดคู่บุญ
มื้อนี้เฮามาเลาะเห็ดอีหยังนี่
เห็ดตับเต่า
มื้อนี้มาเลาะเห็ดตับเต่าครับ
เขาพักหน้าละแหละฮัก
บ่ได้เดินทางไกลครับ
ก็บ่แม่นสายลุยแบบอันนี้เนาะ คนในเพื่อนนี่แหละ จังว่านักล่า เขาเจอบ่แม่นนักล่าเด้อค่ะ อุ้ย ขา
เหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกงาม นี่ เห็ดคู่บุญคู่บารมีอุ้มชูของปีนี้อีหลีครับ เห็ดตับเต่า
แกงใส่หน่อไม้
แกงใส่หม้อ แกงใส่หยังกะแซ่บ
เนาะ
ตามไปลุ้นกันครับ กะคาดการณ์ไว้ว่าออกบ่หลายดอก แต่ว่ามาเยี่ยมมายาม ได้จักสองสามดอกก็ดีจังซี่นะ ฟ้อน
หลงรักคุณเขาแล้ว
ฟ้อนเอี้ยวฟ้อนเกี่ยวไปแล้ว
ได้แกงแล้วบัดนี้ คือกินปน
เอาดอกที่สองครับพี่น้อง
โอ้ มดแดง มดแดง
ฝนห่าง ฝนทิ้งช่วง
นี่ไงไงมาเลยนี่
ไงซื่อๆ เด้ บ่แม่นตกพี่น้อง
ตกอยู่ทางสำโรงทาบสีขอบ่ บ่วิดว่าคันแม่นเป็นดอกอันนี้ขอแหน่ดอกหนึ่ง จะไปปลูก
สิเอาไปปลูกครับ
จะไปลองอีกน้อย
ๆ ตามจริงก็ปลูกเรื่อยๆ อยู่ดอก ทีละดอกแน่ สองดอกแน่ แต่ว่ามันนี่ผมจับจุดถืกแล้วมันนี่
เป็นหยัง
ต้องเอาไปปลูกใส่ต้นที่ต้นไม้
เอ้า ต้น เจ้าสิเอาไปปลูกนำกองเฟืองได้จังใด
ถ้าทุกเทื่อนี่โรยนำริมสวน
ตัดภาพมาที่หม้ออยู่พะเฮือนเลยเด้อค่ะพี่น้อง ไปเลาะจนว่าหิวข้าว มันบ่มีเห็ดเนาะ เห็ดมันห่างแถวบ้านนี่ อันเห็ดกินได้สองดอกกะเอามาลวกแกงใส่หน่อไม้ บ่ได้ใส่ข้าวเบือ ใส่แต่ยานาง ร้อนๆ เลย โอ้ย มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเหนียวแหม กับแกงเห็ด
ลองมาตามเล่า
แซ่บแห้งๆ ข้าวคั่ว ได้ขึ้นมา ได้แมงวัน โอ้ย เดี๋ยวกินของแหมมันนี่เลย มันจะขอกินใส่เวลา
กินหอยเนาะ
ลายแมงวัน
โอ้ย ว่านั่นเลยนะ
โอ้ เออ บ่มีดอก
โอ้ย ลมเย็นดีดีนะ ลมมา ลูกโดดพอดีเลย กระโดดกับมากคักลูกโดด
ข้าวสารข้าวเหนียวซื้อแต่พูดแต่ว่าว่างเขา ซื้อไว้วัน
ซื้อไว้เฮ็ดอันนั้นนะ
บ่เหลือซื้อหนึ่งว่าสิหนึ่งให้พวกเขาว่างเขานั่นแหละ เขาก็หนึ่งแต่ตำยัน
กะ
เราบ่มีคนส่งที่
เจ้าอันนี้เนาะ อันหนึ่งเขาแล้วก็ แกงบักอื้อให้เขา เขาก็กินบ่เป็นเลยเนาะ ทางเฮาเขาบ่ได้กินจังซั่น
นึ่งข้าวมันก็ทอดหมูก่อน ค่อยจ้าปลาแดกไว้ ถ้วยก็ได้ๆ
โอ้ย แซ่บ
กินแต่ถ้วยต้องท่วนเขา
มื้อนี้เอิ้นป้าทวนมากินเป็นหมู่นำ
เด้อ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาเด้อพี่น้อง
บ่าววิทย์กินก่อนแล้ว กินข้าวเหนียวฮ้อนๆ
หนมดอกกรอบดีนะ
สองข้างนี่ก็ได้สอบของแล้ววะ สวด
กะสอดก้านติล่ะ เอ้า
นี่งานซ้อน
บ่ เอาหางานให้ตาโดยแน่ เอาสอนแล้วมาใส่แน่ ลูกสาวเราว่าเอาอันนี้ ใส่แน่ สอนไม่พอเขาว่า นี่สอนก้าง
เขาทักว่าเสียน
เอ้า เออ นี่ก็ โอ๊ะ บ่
มันได้ก้างโพด
พาผู้เฒ่ายาก บ่ ชุดแรกเขาต้องตักจังซี่ นี่สอนก้างเด้อ นี่นะตา
โอ้
เออ
เอา เออ น่ะ
นี่
โอ้ แบบ
นี่แหละ จ้า
โอ้ แม่นอยู่ เออ อันสัญญาอุมานำนี่เดี๋ยวตักให้เราแล้วเราสิวีใส่หมู่เฮาเลย
เออ วีใส่เลยว่ะ
บ่เปียกหมดว่านี่อยู่ในเตียง
เราบ่มาสงสัยหมู่บ้าน เอาก็เว้าเถาะ เจ้าสิว่าเว้าผืนลาว ให้ป่นเห็ดไข่ไป เห็ดโพน เราอยากแห้ง เราสิกินหลาย กินหลายบัดทีนี้กำลังบ่ถึง บัดทีนี้ก็สิเมื่อยแหม คันกินหลายก็เมื่อย เออ
แม่นอยู่
เออ คันกินหลายก็เมื่อย
แม่น
สมอยากแล้วว่ะ
แม่น
คือกัน
แม่นอยู่ มันไปขาดบ่แห้ง
แม่น
โตแล้วคนเฒ่า มันกินหลายก็บ่ได้
เดี๋ยวสิไปเอาอันนี้ก่อน หาบักขามก่อน
เพราะว่าเฮาจะได้กิน ไปเดือนนี้ขึ้นจาก 58 มา 59 มาถึง 60 เด้อ
อันนี้นะ
เออ น้ำหนัก เดือนเมษาอยู่ 58 มาวัด
สวัสดีค่ะ อุ้ยหลง
ขึ้นมาอีกกิโลหนึ่ง
มาเด้อ กินข้าว อุ้ย สวัสดีหรอ กินข้าว จากหาเห็ดมาต่อด้วยคลิปอันนี้เลย
เดี๋ยวนะ
แซ่บแฮง
แซ่บว่ะ
มันเด้อลูกโดด ดูนี่
ไหน โดดตรงไหนวะ ไหนขึ้นมาเหมือนวะ
ลูกโดดนาน เจ้าอยากอยู่นะลูกโดด อยู่นั่นนี่แหละ
เผ็ดๆ จะค่ำนะ
โอ้
เบิ่ง
อยากเผ็ด
จักเอาจักอันหนึ่ง
เด้อ
ไหน
บ่ นี่ นี่ เอ้า เออ นี่ เอ้า
โอ้ เออ
ว่า
เออเนาะ
พอใส่หลายอยู่ใดหากมันบ่เห็นมันสีเขียว
เผ็ดๆ จะค่ำอยู่ เผ็ดบ่ โอเค
บ่เผ็ด
อ่อน
เผ็ดบ่
อ่อน หอมมันคือซื้อมันอ่อน
นะ อ้าว ข่อยบ่ทันได้ซดดอก
แต่พี่คนนี้แม่นนะ มันเลือกข้าว
นะ เราจะไปเก็บอยู่ หลงนี่ เอามาใส่แซ่บเลย
ก็กินอยู่เลยเก็บอยู่
นะ แซ่บแซ่บ
ข้าวเหนียวก็พอดีอยู่บ่แส
อืม
แสดงว่าผ่านอยู่
ผ่านอยู่ค่ะข้อย บ่ทันอยากกินหลายข้าว ถ้าข้อยได้กินข้าวเหนียวเล่นข้อยก็บ่อยากแกงข้อยได้กินแกงไปแน่
อืมเหลือ
อืม อันนี้ข้อยสิห่อไปให้ ผัวข้อย
บ่กินคนลาว
ปลาแดกเด็ดจากกาฬสินธุ์กิโล50 บาทปลาแดกปัตตานีกับมีมากครับปลาแดกโน่ปลาแดกตวงเส้นตะกุนกระแสกระนัวที่น้ำแกงคุณกระแสกระนัวที่ได้ปลาสุ่มปลาสุ่มปลาตะเพียนสุ่มปลาจีนสุ่มปลาสวายปลาแดดเดียว
กินกับแม่นบ่เลย
หืม
ปลาขาว
ฮะ
แม่นบ่
ครีมแม่นอยู่เพิ่นบ่ทันส่งที่อยู่มา
จังซั่นส่งแต่หน่อไม้ครับอย่านั่ง
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
แน่
เดี๋ยวเขาอันนี้เบิ่งก่อนแป๊บนึง แซ่บบ่ปลาทั่ว
แซ่บ
ไม่เคยหน่อย มันก็มานี่เนาะจบหรอก
แม่นดิ เออ ตีเอาขวดน้ำบ่ อู้ นั่น <laughs> มันอันนี้แหมมันเป็นตาหุนหวย
โอ้สั่นเลยนี่
อืมเอาอันใหม่ก่อน อันนั้นเดี๋ยวจะค่อยเดี๋ยวจะไปล้าง
หมู่เฮานี่เข้าห้าง
นี่ก็ซ่อนก้าง
อืม
ลงอีหล่ะ
หมู่เฮานี่ไปเข้าห้างบ่ได้กินของนำเขาดอกอีนี่สมัยซุมื้อนี้
อืม
เพราะว่ามันเห็นพวกเขาเข้าห้างเขาเที่ยวห้างแหมพวกเขาถ่ายคลิปเพราะว่ากระจอกเขาไปหากดเอา น้ำเขาไปหากดเอาเจ้าก็ไปจ่ายเงินแหม
อืม
จังหมู่เฮาไปน่ะเสียเลยบ่ได้กินให้เขาดอก
บ่แล้วเนาะ
แต่บ่ว่ากับลูกกับเต้า
เอาแบบอันนี้
เขาเหลือต้องมาให้กิน
บริการตัวเอง
เพราะว่ามีแต่บริการตัวเอง
เออ เขาก็เฮ็ดให้อันนี้ ก็คือพลังเด้ เออ
เฮ้ยเขาถ่ายคลิปนะเขาไปกินอาหารในห้างในหยังนะในโอ้เซ็นทรัลในเซ็นทรัลนะ มั่วเลยได้กระจอกก็ไปกดเอากระจอก กดเอากระจอกก็ไปหากดเอาน้ำในน้ำอิหยังน้ำเป๊ปซี่หรือน้ำส้มก็แล้วแต่ว่า
เงินเขาก็บ่ได้ใส่เงินสดแต่เขาใส่กระดาษก่อนคันในห้าง
หม้อไฟนี่เสียเลยบ่ได้เรียกหรอกแต่ก็จะคนเฒ่าแต่คนเฒ่าหมู่เรื่อง
จะไปปาถิ่มไว้อยู่
หมดเลยหมูอยู่
อืม แบบ แซ่บอีหลี หน่อไม้มันเป็นหน่อไม้สดนำ ลมอยู่ตึงตึงตึงอยู่ปานใดกันนี่
อ๋อ
มันคือว่าแต่พ้นสิตกเลย
มาปอกแปกแปกอยู่
แห้งอยู่โน่นน่ะได้
อืม
ไปสามโมงผ่า
เอาเกย
ไปป่า
บอก
มันเปียกอยู่
แถวกรุงเทพฯคือมันตกอยู่เลยมันอยู่ใกล้แม่น้ำเนาะ
อืม
ของเฮามันบ่มีแม่น้ำคือว่า ตกก็ไปตกแถวแม่น้ำ
มาเด้อยายแดง
อ่ะ
มา
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด
อ่ะข้าวเหนียวฮ้อนๆ มายาย
เอาฮ้อนๆ หุงข้าวเหนียวมา
ก็มา
ตัดแล้วแล้วนะ
หาบ่ตัดแต่หามัด
อืม
เขาอันนั้นมาตัด หักเบิดปูนมันถางถางถาง
อืม
มาวะ
ท่านหิวปุ่นเขาเว้นกูบ่าย
ครับ
3กูมาแต่หน้า5 โมงมากินข้าวกูก็เช้าไม่แห้งกูก็มา
อืม
ไปกินพุ่นบัดนี้ก็กินตัวนั้น4 ทุ่ม
ข้าวแฮม
กูเบิ่งหนังจบแล้ว
ยำไปเรื่อยๆบ่ข้าวแฮม
แสดงว่านอน
นี่แค่
มันนี่แล้ว
ต้องดูดเอา
มื้อนั้นกูหุงมันบ่แห้งสิเด้ออีสวยว่าหุงข้าวแบบใดจังบ่มีข้าวแห้งเพิ่นว่า อีสวยเพิ่นมาขอยำ หุงมื้อก่อน กับไผอ่อนๆกูว่ามันก็บ่
อืมคันไฟอ่อนแห้งก็บ่แห้ง
บ่แห้งมันแบบว่าธรรมชาติก็เย็น
เย็นอยู่
มื้อนี้มันลม
ลืมจบคลิปกินแล้วแตกซ่าแตกซ่า
เอ อ กินแล้วก็แซ่บแซ่บจนหลง
แสบจนหลงจบคลิปก็ยังว่าแบตก็สิเบิด
เออ อ่า
สรุปว่าแสบส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะได้สามดอกก็แกงได้เออ
เรียกว่าแซ่บ แซ่บเราแกงอะไรเส้นเอาใหม่อะไร
<laughs> แม่นก็เฮามีของเก่าเฮาไปแล้วนอนซะ
นั่น
อู <laughs> ข่อยอยากหัวอู เจ้าอูซื้ออูสีหยังกันแท้คือดำมาแท้
สีแบบนี้ปกติอูมันจะเปื้อนเลยนี่แต่ว่าสีนี่